อาหารประเภทเนื้อย่างทุกวันนี้มีมากมายหลายร้านซะเหลือเกินนะครับ แต่จะมีสักกี่ร้านกันเนี่ยที่ใช้เนื้อและวัตถุดิบดีๆ ให้เราได้ทานได้ลิ้มลองกัน วันนี้มาทานร้านเด็ดสุดพรีเมียม ที่เห็นแค่ลายเนื้อและไขมันสีสวยที่แทรกอยู่ในเนื้อแล้วเนี่ย รู้เลยว่ารสชาติตอนที่เราเคี้ยวเนื้อ มันจะหอมจะฟินขนาดไหน และในส่วนของปลาญี่ปุ่นนะครับ บอกเลยว่าสดหวานหอมจวดๆ ไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่น้อยเลย อันเนี้ยรสชาติหวานยังติดปากอยู่เลยครับ อาสาพาตะลุยกินเที่ยวสวัสดีครับ วันนี้ผมพามาทานที่ร้าน Grand Kaze Yakiniku เชียงใหม่ ร้านนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อริบอายวากิวต่างๆ แล้วก็ปลานำเข้าเกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนการตกแต่งภายนอกของร้านเนี่ยจะออกไปทางแนวญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมาสคอตที่เป็นวัวตัวสีทองทองสามารถมาถ่ายรูปเล่นได้ วัวทองตัวนี้จะอยู่ที่หน้าประตูพอดีเลยครับ ซึ่งจะมีเมนูให้เราดู ให้เราเลือกให้เราชมได้ด้วย เรามาดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะครับ นี่เริ่มตั้งแต่เลือกชมเมนูที่หน้าร้าน และเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในร้านกันเนาะ เมนูนี้จะมีในส่วนของรูปภาพแล้วก็ราคาติดไว้แบบชัดเจนเลยนะครับโปร่งใสมากตรวจสอบได้ เอาล่ะครับ เข้ามาในร้านแล้ว เปิดประตูเข้ามาเนี่ย เราจะพบในส่วนของบาร์ซูชิ ซึ่งดูตกแต่งไว้สวยหรูเป็นอย่างดี และบรรยากาศภายในร้านนะครับ จะเป็นไม้เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเหลี่ยมมุมดูสวยงามเข้ากับแสงไฟ เลยออกเป็นโทนน้ำตาลทองคลาสสิกซะไม่มี และในส่วนของโซนโต๊ะด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีสวนญี่ปุ่นแบบมินิมอลด้านหลัง ตกแต่งไว้แบบน่ารักน่ารักด้วย และเท่าที่ดูๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟเตาย่างเก้าอี้เนี่ย ก็จัดแต่งได้อย่างลงตัว เหมือนเราไปนั่งในร้านอาหารสวยๆในญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลย และที่เราเห็นด้านหลังนั่นนะครับ ที่เป็นฉากขาวๆ ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ สะอาดสะอ้านครับ เข้าไปใช้บริการเรียบร้อยแล้ว เอาละครับ เราพาดูบรรยากาศภายในรอบๆร้านเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้จะเป็นเมนูนะฮะ เราดูไปเร็วๆเลยนะครับผม แต่สั่งมาเยอะเหมือนกัน จริงๆเมนูมีอีกหลายหน้ามากกว่านี้นะครับ แต่เอาลงไม่หมด ที่สั่งก็จะมีคุโรบุตะเซตนะครับ หมูแล้วก็เซตเนื้อนะครับ Grand Kaze ซาชิมิ อันนี้จะเป็นเซตใหญ่เลย ซึ่งจะมีปลาสดรวมกันเยอะแยะมากมาย สดอร่อย แล้วก็ใบพายนะครับ เนื้อลูกเต๋าออส สันนอกริบลอย สลัดแซลมอนนะครับ ข้าวหน้าเนื้อ เกี๊ยวซ่า อันนี้ส่วนตัวชอบทานเกี๊ยวซ่า ไปร้านไหนก็ทานแต่เกี๊ยวซ่า แป้งนม แก้มหมู ชาเขียวร้อนนะครับผม เริ่มมาเสิร์ฟแล้วนะครับ แอดไป2รอบนะครับร้านนี้ ครั้งนี้ไป2คน ครั้งก่อนไป4คน บอกเลยว่าคุณภาพดีไม่มีตก เห็นไหมครับว่าแต่ละจานที่มาเสิร์ฟเนี่ย เนื้อเนี่ยเกรดบอกเลยว่ารสชาติไม่มีที่ตินะครับ เคี้ยวละลายในปากย่างไม่ต้องนาน เกี๊ยวซ่าสีขาวอวบ ส่วนรสชาติเนี่ยหมูเต็มปากเต็มคำ อร่อยครับ ในส่วนของที่เป็นเนื้อลูกเต๋าเนี่ย อันนี้ชอบมากครับผม กำลังย่างแบบไม่ต้องนานนะฮะ แล้วก็พลิกไปพลิกมา จิ้มน้ำจิ้มหน่อยเนี่ย เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับในปาก อร่อยมากครับ มาแล้วครับ เซตปลาที่รอคอย เซต Grand Kaze ซาซิมิ ที่อุดมไปด้วยแซลมอน กุ้งสด โอโทโร่ ชูโทโร่ อากามิ ฮามาจิ มีทองติดมาด้วย ดูหรูหราเวอร์วังอร่อยอูมามิมากครับผม รสชาติแต่ละคำที่กัดลงไปนะครับ ละลายลงไปในปากเนี่ย มันฟินมากมายเลย เท่าที่เห็นนี่คือเต็มโต๊ะเลยใช่ไหมครับ เมนูไหนเนี่ยก็อยากกินไปซะหมดเลย ตอนสั่งก็สั่งแบบไม่คิดเลย มันน่ากินไปทุกๆเมนูเลยอะฮะ งานนี้บอกเลยครับ มีห่อแน่นอน ใช่แล้วครับ สลัดแซลมอนที่ได้เห็นผ่านตาไปเมื่อสักครู่นี้ บอกเลยว่าสดมาก เนื้อแซลมอนก็หนุบหนับสดอร่อยจริงๆ เพราะว่าทานไม่หมดครับ เป็นหนึ่งเมนูที่ได้ห่อกลับไปทานแล้ว แต่ว่า2วันนะ ถึงเอามาทาน เพราะไม่มีเวลา ก็ยังสดอะคิดดู น้ำราดก็อร่อย ผักก็กรอบอยู่เลยอะ และที่เห็นยิ้มแป้นอยู่นั่นก็คือแอดมินปิยพรนะครับ ตัวการที่สั่งเยอะแยะมากมาย ปากกว้างกว่าท้อง เลยทำให้ได้ห่อกลับมาฮะ
ค่าบำรุงอยู่ปีละ24,000แต่เพราะว่าคุ้มนะ อืม เนี่ยเขาก็อยากเช่าถ้าสมมติจะเช่าได้ต้องชวนเพื่อนคนละธุรกิจอ่ะ
ส่วนระยะเวลาของการย่างเนื้อนะครับ อยู่ที่แต่ละคนเลยว่าชอบสุกมากสุกน้อยนะครับ เวลาทานก็ง่ายๆเลยนะฮะ สุกแล้วเนี่ยเอาไว้ห่อผักนะครับผม ผักกรอบๆ โปะกิมจิลงไปสักนิดนึงเนี่ย อร่อยฟินเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ นี่แหละครับ ผักกรอบๆกับเนื้อนุ่มๆเนี่ยลงตัวเป็นอย่างดีเลย นี่เป็นข้าวผัดกระเทียมนะครับ รสชาติกลมกล่อม และก็เป็นล่องซี่โครง อันเนี้ยนำเสนอเลย ชอบมาก อร่อยมากครับผม รสชาติจะนุ่มๆหนึบๆ แล้วก็ไขมันจะแทรกละลายในปากอร่อย น้ำจิ้มนะครับก็จะมีทั้งแบบแซ่บแล้วก็แบบคลาสสิกซึ่งใช้โชยุแล้วก็ใส่พริกกับหั่นกระเทียมซอยเข้าไปรสชาติเนี่ยกลมกล่อมมาก โดยรวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับราคาที่เราจ่ายไปเนี่ยกับคุณภาพรสชาติที่เราได้ทานคุ้มค่ามากครับเพราะว่าวัตถุดิบของเขาเนี่ยดีจริงๆ นี่เป็นโซนของส่วนเคาน์เตอร์นะครับผม ก็จะมีเชฟยืนอยู่ ปั้นซูชิหั่นซาชิมิตรงนี้เลยครับ ส่วนแมวกวักของทางร้านนะครับผมไม่รู้ว่าเขากินปลาดิบหรือว่ากินเวนะฮะ ล่ำเชียว ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของภายในร้าน Grand Kaze Yakiniku นะครับผมเป็นยังไงบ้างฮะหากใครสนใจเข้าไปลิ้มลองเนี่ยสามารถเข้าไปลองชิมได้เลยเวลาเปิดทำการนะครับของร้านนี้ เปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่5โมงถึง4ทุ่มแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นะครับจะมีช่วง11โมงถึงบ่าย3โมงด้วย หากใครได้มาจังหวัดเชียงใหม่แล้วอยากจะทานในส่วนของเนื้อนะครับปลานำเข้าอย่างดีเกรดพรีเมียมนะครับเชิญแวะที่ Grand Kaze Yakiniku ได้วันนี้อาสาพาตะลุยกินเที่ยวขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ